เพื่อเพื่อนเต็มที่เสมอ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ชอบเพลงเก็บรักของพี่แอมมี่ค่ะ
เอ่ออยากใกล้ชิดอยากถ่ายรูปอยากร่วมเล่นกิจกรรมกับพวกพี่ๆเขาอะค่ะ
วันนี้เราคง เป็นเรียกว่าเป็นความพิเศษของรายการนั่งเล่นละกัน ที่จะ ให้คนที่เข้ามาชมได้ถามคำถามที่เขาอยากรู้กันแบบใกล้ชิด
ใช่ครับเขาบอกว่า วันนี้เราต้องตอบคำถามฮะที่คนดู จะถามเราครับพี่
ใช่ครับ
มีใครอยากจะถามอะไร
มีใครอยากถามอะไร
พี่แอมมี่บ้างไหมครับ
<laughs>
อยากถามว่าอะไรที่ทำให้เอ่อพวกพี่อยากแต่งเพลงตั้งแต่เด็ก ถึงขนาดนั้นนะคะ
อืม
ส่วนตัวผมผมเป็นคนที่เล่นดนตรีไม่เก่ง ร้องเพลงไม่เก่ง ในยุคนั้นก็จะเป็นแบบเขาจะแกะเพลงเล่นกัน แต่ว่าใครแกะเหมือนกว่าก็จะแบบอ่าเหมือนแบบเท่
อืม
มากๆ แกะท่อนโซโล่ท่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งเราทำไม่ได้เราก็เลยแบบ เออ งั้นเราแต่งเพลงของเราเองแล้วกัน เพื่อที่จะแบบ เราเล่นผิดก็ไม่มีใครรู้
ก็เป็นตาผมอะฮะ
อ่ะแล้วส่วนอะตอมแต่งเพลงเพราะอะไรเอออันนี้ไม่เคยรู้เหมือนกัน
ใช่ครับ โอเคครับ ก็ จริงๆเราเนี่ยค้นพบเรียกว่า skill ในการแต่งเพลงเนี่ยโดยโดยบังเอิญมากกว่าเพราะว่าเราเริ่มจากการแต่งกลอนก่อนเคยโดนกันบ้างไหมฮะใช่ครับแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็ประสบปัญหาใช่แล้วตอนนั้นที่เราได้มาเราก็รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับเรามากแต่ว่ากลายเป็นว่าเราสามารถทำมันได้ดีในในตอนนั้นพอมันโตขึ้นมาเจอเจอการเล่นดนตรีปั๊บมันก็เข้ามาผสมกันโดยเราเราเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเรียกว่าช่วงแรกก็เป็นการแปลงเพลงอยู่จุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้เราเขียนเพลงของตัวเองก็คือเราอยากเราอยากเล่าเรื่องอะเรามีเรื่องของเราแล้วทำไมเราต้องไปไปร้องเพลงที่เป็นเรื่องของคนอื่นอีกคำถามต่อไปครับ
ว่า
ขอหนูขอถามว่าส่วนไหนของร่างกายของพี่อะตอมที่ยังมีแผลเป็นอยู่บ้างคะ
จริงๆก็มีมีอยู่ที่เดียวแหละฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงแผลเป็นของเราด้วยฮะก็คือที่หัวเข่าข้างขวาครับใช่โดนมีดบาดฮะ ได้แผลเป็นมาครับผม
อ่ะคำถามต่อไปครับ
ผมชอบการแต่งตัวของพี่แอมมี่มากเลยครับ มันดูเท่ดูมีกิมมิคดี
นี่น้องกวนพี่ <laughs> นี่นี่น้องพูดจริงๆเลยน้องกวนพี่เลยเราเล่นเราเล่นครับ
เลยอยากรู้ว่าพี่ได้ไอเดียมาจากไหนครับ แล้วก็หาซื้อแถวไหนครับ
เกริ่นก่อนว่า มันก็จะมีคนที่มันเป็นร็อกอังกฤษ แล้วก็เป็นพวกที่เป็น
อ่า
เมกันใช่ป่ะ
ใช่
อ่าพี่อาจจะโตมากับแบบจะแบบอิงกับอังกฤษมากกว่า ก็แบบจะมีแบบอิทธิพลมาจากตรงนั้น
อืม
สูง ส่วนหาซื้อจากไหนส่วนใหญ่ผมจะตัดเอา พยายามจะให้เป็นตัวเองมากที่สุด
ครับผม
ครับผมอ่ะคำถามต่อไป
ครับ
หนูจะถามพี่เอมมี่ว่าถ้าพี่เอมมี่ไปร้องเพลงที่ต่างประเทศพี่เอมมี่จะไปร้องประเทศไหนคะ
เคยมีความฝันว่าอยากไปเล่นแบบ ที่ประเทศลาว อยากจะทำเพลงที่แบบเพราะว่าภาษาเขากับภาษาเรามันใกล้เคียงกัน หลายๆคนอยากจะ go inter ไปตามยุโรปผมคิดว่าเออประเทศลาวน่าสนใจน่าสนใจเนาะ
อืม ครับแล้วก็ภาษาใกล้เคียงกับเราด้วย
อืม เออภาษาใกล้เคียงกันก็ขอเป็นเมืองลาวแล้วกัน
ครับมีคำถามต่อไปอีกไหมฮะเหลืออีกไหมครับ
ค่ะอยากถามพี่อะตอมว่าเคยแต่งเพลงให้แบบผู้หญิงที่ชอบไหมคะ
อ๋อ
ถ้ามีหนูขอฟังหน่อยค่ะ
มีฮะเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังเพลงนี้เป็นเพลงที่เรียกว่าแต่งจากเรื่องที่เราเจอมาทั้งหมดทั้งมวลแหละฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำให้เกิดเป็นเพลงเศร้าในแบบที่ผมชอบออกมาฮะวันนี้จะเล่นให้ทุกคนฟังครับผม
และยังฝันฉันฝันถึงเธอทุกคืนใจหายทุกครั้งเมื่อตอนฉันตื่นเมื่อรู้ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้อีกแล้วหากเป็นในฝันฉันคงได้เป็นสุขใครก็ฝันให้ตัวเองเป็นสุขติดตรงที่ความสุข ของฉันยังอยู่ที่เดิมตรงนั้นที่ฉันมีเธอ
ประมาณนี้ครับผม ในวันนี้ฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆฮะขอบคุณรายการนั่งเล่นที่ชวนพวกเราทั้งคู่ให้ได้มีโอกาสเล่นด้วยกันในวันนี้ฮะกับคุณคนดูทุกคน
ครับผม
ที่มากันในสตูดิโอวันนี้แล้วก็ทางบ้านด้วยฮะที่ติดตามพวกผมอยู่ทาง
ใช่
YouTube หรือทางทีวีก็ตามนะฮะคิดว่าคงเป็นภาพที่จะได้เห็นไป ในในในช่วงเดือนต่อๆไปอีกหลายๆที่ฮะโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนนี้ฮะพวกเราจะไปเรียกว่าทัวร์ โปรโมทกันนะฮะคือเป็นพวกเราสามคนจากค่าย White Music ก็คือผมพี่เอมมี่แล้วก็พี่หมูมูซูนะฮะจะออกไปเจอทุกคนในหลายๆหลายๆจังหวัดฮะยังไงก็รอติดตามข่าวสารกันนะฮะผ่านทาง Facebook ของ White Music หรือทางอื่นก็ตามฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ ฝากไว้เป็นเพลงสุดท้ายฮะ ก่อนจะชมคลิปต่อไปครับ Subscribe ด้วยนะครับพวกที่ดูทาง YouTube อยู่นะครับทุกๆคนฮะ วันนี้พวกเราลากันไปด้วยเพลง ล่าสุดของพี่เอมมี่ดีกว่า
ครับผม
นะ
รู้ดี ว่าฉันไม่ควรที่จะรักเธอ อีกต่อไป เข้าใจความรักของเรามันได้จบ ลง และฉันคงไม่อาจ จะฉุดจะรั้งและดึงเธอไว้ยังไงก็คงไม่อยู่ แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไปรักใคร เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน นะฉันยังไม่พร้อมจะเอามันกลับ มา และหากวันใดที่ใจเธออ่อน ล้าได้โปรดจงรู้ว่าเธอยังมีฉัน อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ
รู้ดี ว่าฉันไม่ควรที่จะรักเธอ ต่อไป เข้าใจความฝันของเรามันได้จบลง และฉันคงไม่อาจ
จะฉุดจะรั้งและดึงเธอไว้ยังไงก็คงไม่อยู่ แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน
ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไปรักใคร เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน นะ ฉันยังไม่พร้อมจะเอามันกลับ มา และหากวันใดที่ใจเธออ่อนล้า ได้โ
โปรดจงรู้ว่าเธอยังมีฉัน อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ นี้ที่เดิมในใจ นี้ที่เดิมในใจ เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไปรักใคร เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน นะ ฉันยังไม่พร้อมจะเอามันกลับ มา และหากวันใดที่ใจเธออ่อนล้า โปรดจงรู้ว่าเธอยังมีฉัน อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ นี้ที่เดิมในใจ อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ ตรงนี้ที่เดิมในใจ อยู่ตรงนี้ ที่เดิม ในใจ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้สนุกมากค่ะครบรสจริงๆค่ะ
พี่แอมมี่กับพี่อะตอมเป็นกันเองกับพวกเรามากเลยค่ะ
พี่เขาเล่นได้ได้ได้ถึงอารมณ์มากอะค่ะ
ก็ดีใจที่ได้มาที่ได้มาชมในวันนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ ยังมีรายการสนุกๆ ให้ดูอีกเยอะแยะเลยครับ อย่าลืมกด subscribe ข้างบนกันนะฮะ GMM Bravo ครับผมชี้ให้เขาดูครับพี่เอมี่
GMM Bravo
เขายังไม่เห็นครับชี้ดีๆครับ ชี้สองมือเลยครับพี่
GMM Bravo
ครับผม กดยังอะฮะ กดดีฮะ